ตอนนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนลุกขึ้นเขียนวันที่แล้วเขียนคำสั่งจงเลือกคำที่เขียนถูกต้อง วันนี้วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม แล้วเขียนคำสั่งไปนะคะจงเลือกคำที่เขียนถูกต้อง ถ้าไม่หยุดคุยเดี๋ยวครูจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ เพราะนักเรียนหญิงห้องนี้น่ารักมาก นะสมควรที่จะได้รับรางวัลมาจากคุณครูเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมคะ นักเรียนผู้ชายให้รางวัลพิเศษสุดเลย ก็ยังดื้ออยู่ ผู้หญิงก็เสร็จแล้วเห็นไหม เขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จงเลือกคำที่เขียนถูกต้อง ลงไปในสมุดของหนูเท่านั้น ไหนใครได้ไปอ่านแล้วมั่งน้ำผึ้งหยดเดียว ดีมากเลยคนที่ไปอ่านมาเนี่ยน่ารักที่สุดพอได้หนังสือแล้วต้องอ่านนะ แล้วเมื่อวันศุกร์หยุดแล้วทำอะไรไหม หรือวิ่งเล่นทั้งวัน นะ นักเรียนไม่ต้องมาแต่ครูมาโรงเรียนนะนั่งทำงานนะเห็นไหม เสร็จยัง ไปนะคะ ค่ะ หนึ่งประสา สองมะพร้าว สามเลวร้าย สี่แมลงวันห้าตะครุบใครตั้งใจอ่านเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้ ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าตั้งใจอ่านเมื่อสักครู่นี้แล้วสังเกตนักเรียนต้องได้ค่ะ เอาเฉพาะคำที่ถูกเท่านั้นนะคะลงไปในสมุดของหนู เขียนคำเดียวนะคะเอาเฉพาะคำที่ถูกต้องเพราะ ข้อหนึ่งมีกี่คำเนี่ยสองคำแต่มันมีคำที่ถูกอยู่เพียงแค่ คำเดียวหนูเลือกคำที่ถูกใส่ไปในสมุดของหนูในหัวโต๊ะเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมมากเลยนักเรียนหญิงห้องนี้น่ารักสุดๆน่ารักมาก เดี๋ยวจะยกรางวัลให้นักเรียนหญิง แล้วนักเรียนชายนี่คุยเก่ง ต้องตั้งใจนะคะ พอขึ้นโจทย์ห้องหัวโต๊ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แอบดูเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ เสร็จแล้วไม่ต้องมีเสียงค่ะ แน่ใจไหมว่าถูกหมด เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อ 6 ไม้พลอง ข้อ 7 ห้ามปราม ข้อ 8 พลาดพลั้ง 9 กระติก 10 กระพริบตา นักเรียนหญิงก็เสร็จแล้วนะคะ หรือนักเรียนชาย คุยให้น้อย ตั้งใจให้มาก คนที่อ่านมาได้เปรียบ ยังเช้าอยู่เลยนะคนที่ห้า ง่วงแล้วนั่นน่ะดูสิ <laughs> มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับคนที่ห้า มองเห็นไหม เห็นไหม อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วง เสร็จแล้วนะ กิติทัศน์เสร็จหรือยัง พ่อไม่ใส่เลยอะลูก ตัวเลขไทยสิครับขีดเส้นนี้ยังอะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้วนักเรียนต้องทำไมคะ ง่าวขีดเส้นใต้ขีดหรือยัง ขีดด้วยครับเอาขีดเส้นใต้ก่อน ขีดได้เรียบร้อยด้วยนะครับ ครับทำงานเสร็จแล้วเราต้องขีดเส้นใต้นะครับ มาตรวจคำตอบกันเนาะ ตรวจเองให้ตรวจเองแต่ต้องให้มีความซื่อสัตย์ต่อใครคะลูกต่อตัวเองผิดก็ผิดแล้วเขียนคำถูกใส่ไว้ด้านหลังเอาไว้ดูเวลาสอบนะ